สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอปราสาทนะครับ อยู่กับทีมงานบอเบียนะจ๊ะนะครับ ก็วันนี้เป็นงานนะครับลอก ลอกพื้นที่นะครับ เป็น พื้นที่โคกนะครับ เขาจะทำนานะครับ นะครับเนื้อที่ประมาณสัก สองไร่น่าจะได้ครับ นี่ครับ แบ่งเป็นสี่แปลงนะครับ เป็นขั้นบันได นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ ขุดดินยังไง อ่าลอกนายังไง ขุดสระยังไงให้ได้เงินนะครับ ก็ นะครับ อย่างตัวนี้นะนี่ครับ เราต้องซื้อนะครับ เที่ยวละสิบบาทนะครับ ก็หลายพื้นที่นะครับ ในเขตอำเภอปราสาทนะครับ ซื้อดินนะครับ กันโดยประมาณ สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทนะครับ สูงสุดนะครับ ก็ ราคาการซื้อนี่ก็คือขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรวะ <coughs> ขึ้นอยู่กับ พื้นที่นะครับ ตรงนั้น ว่าดินหายากหาง่าย แล้วก็ความต้องการดินมากน้อยเพียงใดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ไกลอำเภอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เราวิ่งเทตามหมู่บ้าน ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็ตามระยะทางครับใกล้ๆนะครับ ทีนี้ ถ้าอยู่ดินติดเขตอำเภอนะครับ มันจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่า เราวิ่งเข้าเข้าในตัวอำเภอ นะครับ มันจะต้องวิ่ง วิ่งไกลนะครับ พอเจอดินสวยๆใกล้ๆนะครับ ในเขตอำเภอเขาก็จะขายแพงนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นกลไกครับเขา ชาวบ้านกับ เฒ่าแก่นะครับกับ ผู้รับเหมานะครับ พูดคุยกันเองตกลงราคากันนะครับ แล้วก็ ขุดนะครับทำการขุดนะครับ ดิน ขุด ฟรีก็มีนะครับ ขุดไม่ต้องเสียตังค์ก็มี นะครับ บางพื้นที่ก็เป็นป่า เป็นป่ารก เราก็ตีป่าให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุยกันครับตกลงกันนะครับ การขุดสระนะครับ ก็ขุดได้หมดครับ ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาให้ดู บรรยากาศหน้างานนะครับ ของบอเบียนะจ๊ะยามเช้านะครับ <coughs> รถ ดำ ออกไปหมดเลย สงสัยจะวิ่งไกลครับ เงียบกริบเลย ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ทีมงานบอเบียนะจ๊ะนะครับ ในเขตอำเภอปราสาทนะครับ สนใจดินนะครับ ขุดตอขุดรื้อป่านะครับ เรียกใช้ทีมงานบอเบียนะจ๊ะได้นะครับ แล้ว ก็งานดินงานอะไรครับ ก็เรียกใช้บริการทีมงานพวกเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ